สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญรูปหล่อหลวงปู่เจียม รุ่นพิเศษครบรอบ 80 ปีมาให้ชมนะครับ หล่อนี้ฐานจะใหญ่หน่อยครับ จับเงินไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ราคาก็ยังไม่แพงครับ จับต้องได้ 3 ถึง 400-500 ก็ดูสวยดูใหญ่น่าบูชาอยู่นะครับ แท้ทัน แน่นอน โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ